ทำยังไงถึงจะได้ทิปเยอะๆ อันนี้ไม่มีใครถามครับ แต่อยากจะเล่า ด้วยคนทำงานโรงแรมหรือคนทำงานในธุรกิจบริการนะครับ แน่นอนว่าทิปเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังกันใช่ไหมครับ และทิปมันมาจากอะไรล่ะ ทิปมาจากความพึงพอใจของลูกค้าที่เขาอยากจะให้ พึงพอใจนะครับ ถ้าพึงพอใจเขาให้ มันไม่เหมือนกับบางประเทศที่ทิปคือธรรมเนียมปฏิบัติที่ต้องให้ แต่บ้านเราไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเขาพอใจเขาก็ให้ แล้วทำยังไงล่ะครับ ถึงจะได้ทิปทำไงให้ได้ทิปเยอะที่สุด อย่างง่ายๆที่สุดเลยที่ผมบอกทุกคนที่ทำงานบริการโรงแรม หรือว่าทำงานบริการสายไหนก็แล้วแต่คือ คุณอยากได้ทิปเนี่ย คุณอย่าคิดถึงทิป ยิ่งคุณทำงานแล้วคุณคิดว่าคุณต้องได้ทิปทำงานเพื่อหวังทิป เชื่อไหมครับว่ามันจะไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าเราทำด้วยความคาดหวังทำด้วยความที่อยากจะได้ แล้วมันจะไม่เป็นธรรมชาติในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ ผมใช้วิธีนี้เสมอบอกกับทุกคนว่าอย่าคิดถึงทิป ไม่ใช่คิดเลย ไม่ต้องคิดเลยถึงเรื่องทิป ปล่อยไปธรรมชาติครับ เราทำงานยังไงทำงานอย่างนั้น เชื่อผมไหมว่าถ้าคุณทำงานเสร็จนะครับ แล้วคุณไม่ต้องคิดถึงอะไรตรงนั้นเลย ถ้าเขาอยากให้ทิปอ่ะคุณเดินหนีออกมาแล้วนะเขาก็เดินตามมาแล้วก็เอาทิปให้คุณนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆของผมถ้าอยากได้ทิปคือ อย่าคิดถึงทิปครับ คิดว่าเราจะให้บริการงานให้เขาพึงพอใจมากที่สุด นั่นแหละคือที่มาของการได้ทิปเยอะที่สุดครับ